เอ้าเกี่ยวได้ไหม เจ้ากี้เอาเวทอะไรไปวะดูก่อน Berserk ไม่ Berserk ไม่ดี เดี๋ยวคนอื่นเขาโดนไปด้วย
เอานี้ไป เวทเพียบเลย
เออแม็กไม่ต้องใช้เลย ถ้ายาวๆอ่ะ
อืมก็
ปาระเบิดละวาว่ะ
เล่นออนไลน์กับ คนไทยด้วยกันครับ ก็ถือว่ากันเองมาก
อ๋อ มันหลบพลังได้ถ้า นินจาเต่านินจาเต่าตัวไหน อ๋อนินจาเต่า
ลุยครับลุยครับลุยเลย
แล้วก็ว่าตัวไหนวะ เอ้า ใช่
โอ้
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
มาแล้วมาแล้วโดนแล้ว อ้าวติดแล้วติดแล้วทำไงต่อ
ตั้งอยู่แล้ว อ๋อ อ๋อ
ลุมไปแล้ว
มากูเลี้ยงก่อน
โอ้โอ้โอ้เจ็บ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  หืม โดนอะไรเนี่ย โอ้ย
ตีตีรอดใช่ไหม โอ้ย
โอ้ยเกือบตาย
กลางโล่ดวน
กลางโล่ด่วน
โอ้ยโดนโกเลมตบหลังหัก
รอ
เอ้ยพุ่งแล้วพุ่งแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย ยิงยิงยิง
บางทีมันจะ บางทีมันจะหน่วงด้วย
แตกหมดแล้ว
นี่ดีกว่า
อะไรวะแป๊บเดียวแดงแล้ว
แดงแล้วเหรอ
มานี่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 ขอฟันเนลหน่อย ออกลูกตา
โอ้ยแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งตายนะ
เอ้ยโอ้โห
เดี๋ยวหมดหมด
โอ้โห
ไหน
ไอ้ไม่ได้ไม่ติดเนี้ย
อยู่นี่เหรอ
โอ้ยเอาอีกแล้วไม่ติดเนี้ย
โดนไหมอะ
โอ้
ติดอยู่
ไปแล้ว
โดนไหมผมยิงไปเมื่อกี้มันโดนไหมเนี่ยมาจะตายแล้วนี่หว่า
จะตายแล้วจะตาย
เอาตายแล้ว
ยิบหาย
แล้ว
ได้ละ
เพิ่งเปิด
ยังไม่
เฉย
อะไรเนี่ย
ว่าจะจะว่าจะว่าสิ
โอ้ยแสงเต็มตา เปิดอะไรเนี่ย
อ่าดูดเลยครับ
เอาอะไรดูเลยครับเอาเวียด อ๋อ โอ้ยอัพเลยครับ
นี่นี่นี่ยิงใส่นกก็ได้
เอาอีกแล้ว
อะไรยิงเนี่ย
ยิงนกก็ได้วะ
ยิงอะไรเนี่ย ดูดนกต่อก็ได้
เออหมด
ลืมดูดเด็กมันอ่ะ
เฮ้ยไม่ติดอีกแล้ว
เออ พี่อยากมีอีเวทใหญ่อันนึงใช่ป่ะของสายสีฟ้า
อ่า
เออเดี๋ยวลองให้พี่อยากไปใช้ที่เขาบอกเป็นดาบฮิวอ่ะอยากลองดูมันจะแรงป่ะ
เวทอะไรอ่ะ
เวทใหญ่มันมันชื่ออะไรวะเดี๋ยวไปดูก่อน
โอ้ห้าร้อยหกสิบ
เนส
โอ้
เล่น
หกร้อยแปดสิบมีได้ซะ
เล่น
ห้าร้อย
เยอะเลย
กากกาก
หกสิบ ขอเวทโหดๆเยอะๆเวทสีทองด้วย
ลองกัน
เป็นการเล่นออนไลน์ตาแรกที่สนุกมาก
สายขาวอ่ะไอ้